คำสั่งที่ให้โอนคดีเข้ากองปราบอะค่ะบ่งบอกถึงการที่ไม่พอใจในการทำงานของรองสุรเชษฐ์หรือเปล่าคะ
จริงๆไม่ใช่นะครับผมว่ามันก็เป็นการตีความกัน อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย คดีของเอ่อตำรวจที่ถูกกล่าวหาว่าละเว้นแล้วก็ไปทำลายพยานหลักฐานเนี่ยเป็นสำนวนที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดเป็นเจ้าของสำนวน เอ่อเขาก็เสนอมาว่าหลักฐานเนี่ย ส่วนใหญ่อยู่ที่คดีแรกที่กองปราบรับไปแล้วคดีฆ่านะครับที่ว่าฆ่าสารวัตรสิวนะครับ เขาก็เสนอผมมาผมก็อนุมัติให้ไปที่กองปราบ การสอบสวนก็แค่เปลี่ยนจากภาคเจ็ดไปที่กองปราบนะครับแค่นั้นเองนะครับท่านรองสุเชษฐ์ก็ยังมีอำนาจในการกำกับดูแลเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรเลยไม่ใช่มีการตัด หรือลิดรอนอำนาจเลยนะครับอาจจะเป็นการตีความผิดผมคดีแรกก็เขา กองปราบและบชกเนี่ยเห็นว่าเป็นคดีที่มีอิทธิพลนะครับเห็นว่าถ้าทางภาคเจ็ดทำเนี่ยอาจจะหนักใจหรือว่าอาจจะมีข่าวรั่วหรืออาจจะมีการไปมีอาจจะมีตำรวจหรือว่าคนในพื้นที่รู้จัก ผู้ต้องหาก็เลย กองปราบก็เสนอมาผมก็เห็นด้วยก็โอนไปอันนี้ก็เหมือนกันแต่ภาคเจ็ดเขาเสนอมาว่าหลักฐานมันพันกับคดีแรกนะครับแล้วก็คดีนี้ เนื่องจากเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ก็ต้องไปที่ปปชอยู่แล้วภายในสามสิบวันนะครับก็โอนไปก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับทุกอย่างการจะ แจ้งข้อหาหรือขออนุมัติหมายจับที่เหลือนะครับก็อยู่ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนที่จะ ดูหลักฐานให้ชัดเจนแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับ
เบื้องต้นท่านได้เคลียร์ใจกับท่านรองสุรเชษฐ์ส่วนตัวไหมคะ
จริงๆก็ได้คุยกันแล้วนะครับก่อนหน้านี้อาจจะมีการสื่อยังไงผมก็ไม่ทราบนะแต่จริงๆผมไม่ค่อยอยากสัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วมันมีเรื่องอื่นเยอะแยะที่ผมต้องทำนะครับก็ยืนยันว่าผมไม่ได้มีการไปลิดรอนอำนาจอะไรเลยครับก็เพียงแต่ว่ากำกับดูแลเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับตาม ที่ผมได้มอบหมายให้เป็นรองผู้บัญชาการที่รับผิดชอบงานสืบสวนสอบสวนนะครับ
ค่ะท่านผบเองน้อยใจไหมคะที่ถูกสังคมมองว่าท่านไปริดรอน
ก็ก็มันก็เดี๋ยวนี้สื่อต้องยอมรับมันเยอะไปหมดนะครับเดี๋ยวก็สื่อทางโซเชียลไปหมดผมก็ต้อง หนักแน่นนะครับต้องมีงานอื่นต้องทำเยอะแยะนะครับไม่ใช่มีเรื่องเดียวนะครับเพราะงานอื่นของภาพรวมมันเยอะมากนะครับมันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวเมื่อวานก็ไปแถลงข่าวเรื่อง เรื่องไอ้ที่ยึดยึดทรัพย์สินมามาให้กับผู้เสียหายซึ่งนี้สำคัญมากนะครับที่ว่าช่วยเหลือผู้ผู้เสียหายได้ตั้ง สามพัน กว่าคนนะครับก็อยากให้สื่อพูดถึงประเด็นนี้มากๆหน่อยนะครับครับขอบคุณครับ